เสริมภูมิคุ้มกันและช่วยให้นอนหลับง่ายนะคะ ด้วยผลไม้ที่สุดยอดมากๆเลย โอ้ยถ้าบอกแล้วทุกคนต้องรู้จักค่ะ เรามาฟังกันนะคะอุ๊ยแต่ก่อนอื่นเนี่ย ตอนนี้พี่ปาเริ่มปวดเข่าแล้วค่ะ สงสัยช่วงนี้บริหารข้อเข่าน้อยไปหน่อย แต่พี่ปลามีตัวช่วยนะคะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นค่ะ Black Sesame Oil อ่ะดูเลยค่ะ อย่างที่บอกทุกครั้งเลยนะคะใช้ได้สำหรับพี่ปลานี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเนี่ยเกิดมีอาการแพ้หรืออะไรพี่ปลาแนะนำนิดนึงก็ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน แต่สรรพคุณของเขา คราวนี้เรามาฟังกันต่อเลยค่ะว่า เอ๊ะ ในเรื่องของเสาวรสเขาช่วยเราได้อย่างไร ฟังพี่ปลาเลยนะคะ โอ้โห เสาวรส เสาวรสนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและช่วยทำให้เรานอนหลับง่าย เชื่อไหมคะว่าผลเสาวรสร้อยกรัม จะให้พลังงานได้ เก้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วเขาก็มีอู้สรรพคุณต่างๆมากมายเลยค่ะ ประโยชน์ของเสาวรสเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้าง แต่ที่พี่ปลาบอกเลยนะคะ ในภาวะปัจจุบันเราอยากให้ร่างกายของเราแข็งแรง การที่เราทานเสาวรสข้อที่หนึ่ง เสริมภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะ ใครที่เจ็บป่วยบ่อยๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้รับประทานผลไม้ชนิดนี้เป็นประจำ เพราะในเสาวรสร้อยกรัม มีวิตามินซีสูงถึง สามสิบ มิลลิกรัมนะคะ คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณวิตามินซีที่ควรได้รับต่อวันเลยค่ะ ข้อที่สอง กระตุ้นระบบการขับถ่ายเสาวรสมีฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบการขับถ่าย เนื่องจากอุดมไปด้วยไฟเบอร์ หรือกากใยอาหาร อีกทั้งยังมีส่วนช่วยในการขจัดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีอยู่ในร่างกาย รวมทั้งนะคะสามารถขจัดสารพิษจึงเหมาะสำหรับใช้ในการดีท็อกของเสียออกจากร่างกายนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ของเราด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะ ข้อที่สาม ช่วยบำรุงสายตา เชื่อไหมคะว่าเสาวรสอุดมไปด้วยวิตามิน เอ และมีสารฟลาโวนอยด์อย่างเบต้าแคโรทีน ซึ่งถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยป้องกันเซลล์ประสาทตาถูกทำลาย แล้วก็ช่วยบำรุงสายตาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงได้บอกว่ามันเยี่ยมยอดมากๆเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อเลยค่ะ อุ้ยประโยชน์ของเสาวรสมีอะไรอีกคะเนี่ย เรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่สี่ ป้องกันกระดูกพรุน เสาวรสมีสรรพคุณในการป้องกันโรคกระดูกพรุน เนื่องจากมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง วิธีการรับประทานคือให้คั้นเอาน้ำจากผลเสาวรสแก่จัดใส่เกลือ หรือน้ำตาลลงไปตามชอบค่ะ สามารถดื่มเรื่อยๆได้ทั้งวัน นอกจากนี้น้ำเสาวรสยังช่วยป้องกันโรคเหงือกอักเสบ และช่วยให้ฟันของเราแข็งแรงอีกด้วยนะคะ ข้อที่ห้า บำรุงหัวใจค่ะ เชื่อไหมคะว่าเสาวรสร้อยกรัม มีโพแทสเซียมสูงถึง สาม ร้อยสี่สิบแปด มิลลิกรัมเลยนะคะ ถือว่าจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งแร่ธาตุชนิดนี้เป็นสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญต่อเซลล์ และก็ของเหลวในร่างกาย นอกจากนี้เมื่อร่างกายได้รับโพแทสเซียมในปริมาณที่พอเหมาะ ก็จะช่วยให้การทำงานของใจและความดันโลหิตเนี่ยเป็นปกติด้วยค่ะ ข้อที่หก ช่วยให้นอนหลับง่าย โอ้พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ปัญหาของหลายคนตอนนี้คืออะไรคะนอนไม่หลับพี่ปลามันเครียดนะคะไหนจะทั้งงาน แล้วก็เรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็ภาวะตอนนี้การจราจรก็กลับมาติดขัดอยู่แล้วพี่ปลาทำยังไงดีคะเนี่ย พี่ปลาอยากจะบอกว่าการดื่มน้ำเสาวรสเป็นประจำนะคะก่อนนอน จะช่วยให้เรานอนหลับง่ายขึ้น โดยการจะดื่มให้ได้ประโยชน์นั้นควรดื่มน้ำคั้นสดๆ เติมน้ำตาลเล็กน้อยนะ อย่าให้หวานมากเลยค่ะ หรือเติมเกลือลงไปเล็กน้อย เพียงแค่นี้เป็นไงคะ เราทานแล้วก็หลับสบายค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะพูดเสมอนะคะ เราจะต้องปล่อยวางในหลายๆอย่าง แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆก่อนที่เราจะนอน เพราะถ้าเรายังติดพันเรื่องนั้นเข้าไปเราก็จะเครียดตลอดเวลาและทำให้นอนไม่หลับ อย่าลืมนะคะ เครื่องดื่มก่อนนอนที่จะทำให้เราหลับสบายก็คือเสาวรสหนึ่งในเครื่องดื่มที่เราต้องเลือกนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เดี๋ยวเรามาฟังต่อในเรื่องของเสาวรสกันค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยบรรเทาอาการหอบหืด สารสกัดจากเปลือกเสาวรสสีม่วงนะคะ อุดมไปด้วยสารไบโอฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายของเราได้ง่ายเลยค่ะ ข้อที่แปด ช่วยลดน้ำหนัก เนื่องจากมีแคลอรี่ต่ำ รับประทานแล้วก็ไม่อ้วน แต่ให้สารอาหารที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังมีกากใยสูง ทำให้เรารับประทานแล้วรู้สึกอิ่ม ช่วยลดความอยากอาหาร ลดการสร้างไขมันใหม่และช่วยสลายไขมันเก่าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเสาวรสมีประโยชน์มากๆจริงๆค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ เมนูเสาวรสเพื่อสุขภาพ โอ้โห มีอะไรบ้างคะ เสาวรสเนี่ยมักจะถูกนำมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เนื่องจากให้รสชาติเปรี้ยวแล้วก็หอมสดชื่น นอกจากนี้ยังสามารถนำมาประยุกต์เป็นอาหารว่างอื่นๆได้อีก อาหารว่างอะไรล่ะคะพี่ปลา อ่า ข้อที่หนึ่ง ชามะนาวเสาวรส ใครที่ชอบดื่มชานะคะ พี่ปลาแนะนำเลยค่ะ ให้ลองทำเลยนะคะ ลองนำเสาวรสเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มชามะนาวกัน โดยเตรียมน้ำชา น้ำมะนาวคั้นสด น้ำตาลทราย มะนาวนี่ฝานบางๆ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ เริ่มจากผสมน้ำมะนาวคั้นสดลงไปน้ำชา เติมน้ำตาลทราย แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายและพักไว้จนน้ำชาเย็นลงนะคะ ข้อที่สอง แยมเสาวรสผสมมะละกอ พี่ปลาบอกเลยว่าเมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบรับประทานขนมปังในตอนเช้าๆค่ะ วิธีทำก็เริ่มจากเตรียมเสาวรส มะละกอสุก น้ำตาลทราย แล้วก็ฝักวานิลา จากนั้นก็หั่นมะละกอเป็นชิ้นใส่ลงในหม้อ ตามด้วยฝักวานิลา ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ตามด้วยเนื้อเสาวรสนะคะ หลังจากนั้นตั้งไฟกลางจนเดือดใช้ช้อนไม้ บดเนื้อมะละกอให้ละเอียด เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ลดไฟให้อ่อน ตักฝักวานิลานะคะออก เมื่อเห็นว่าเริ่มข้นก็ให้ตักใส่แก้วหรือขวดโหลที่สะอาดค่ะ ข้อที่สาม สมูทตี้เสาวรสมะม่วง เมื่อเตรียมเสาวรสมะม่วงสุก อ่ากล้วยหอม ลูกพีช โยเกิร์ต และก็น้ำเปล่าแล้วนะคะ นำส่วนผสมทั้งสี่อย่างใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ ตามด้วยโยเกิร์ต และก็น้ำเปล่า ปั่นให้ละเอียดเลย เทใส่แก้วพร้อมดื่มนะคะ เพื่อความสดชื่น คนแช่เย็นนะคะ ผลไม้เนี่ยทุกชนิดก่อนนำมาปั่นมันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญอุ้ยทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ในภาวะที่อากาศมันร้อนๆค่ะ ข้อที่สี่กับพุดดิ้งเสาวรสลองดูเลยค่ะ ก็เตรียมนมสดน้ำตาลทรายไข่ไก่นะคะ แล้วก็น้ำเสาวรสเริ่มจะตอกไข่ไก่ใส่ในชาม ตามด้วยนมสดน้ำตาลทรายเกลือและน้ำเสาวรส คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ กรองส่วนผสมด้วยข้าวขาวบางแล้วก็ใส่ในแก้ว โอ้มันอร่อยมากๆ นอกจากนี้หลายคนก็ยังทำเป็นอะไรคะ เค้กเสาวรสทำเป็นทาเสาวรส โอ้ใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะนำมาทำประโยชน์อะไรแล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสาวรสสามารถทำเมนูต่างๆได้หลากหลายมาก ก็มีประโยชน์มากๆจริงๆ พี่ปลานี่ชอบทาน น้ำเสาวรสปั่นเลยค่ะ มันเปรี้ยวๆทำให้เราสดชื่น แล้วก็เพิ่มพลังมากๆ ถึงตอนนี้อยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องของเสาวรสค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ เชื่อไหมคะว่าเสาวรสกับสูตรพื้นบ้านรักษาโรคเขามีความเชื่อต่างๆ เช่น ข้อที่หนึ่งถ่ายพยาธิเขาก็นำใบที่ล้างสะอาดมาตำแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำดื่มเป็นยาถ่ายพยาธิ ข้อที่สองเขาใช้เนื้อของต้นนะคะใช้เป็นยารักษาบาดแผลได้ ข้อที่สามแก้ไอ ดอกนี่สามารถนำมาใช้แก้ไอแล้วก็ขับเสมหะได้ ข้อที่สี่แก้ไข้ เขาก็นำรากไปต้มน้ำแล้วกรองแต่น้ำดื่มนำมาดื่มนะคะ ก็สามารถช่วยแก้ไข้หรือนำมาทารักษาผดผื่นคันได้ อย่างไรก็ตามพี่ปลาอยากจะบอกนะคะสรรพคุณและสูตรการใช้ส่วนต่างๆของเสาวรสเนี่ยเออยังไงก็ตามเราก็ต้องทำให้สะอาดนะคะ และล้างให้สะอาดก่อนนำมาปรุงค่ะ ข้อควรระวังในการใช้เสาวรสนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าแม้เสาวรสเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการรักษาโรคต่างๆ แล้วก็ให้คุณประโยชน์ในด้านอื่นๆนะคะ แต่เราต้องมีข้อควรระวังดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งเขาบอกเลยว่าพวกหญิงตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรรับประทานเสาวรสค่ะ เพราะว่าในเสาวรสมีสารเคมีบางตัวที่อาจจะทำให้มดลูกหดตัวได้นะคะ ข้อที่สองคุณแม่ที่กำลังอยู่ในช่วงของการให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการรับประทานนะคะ เพราะว่ อืมถ้าก่อนรับประทานยังไงปรึกษาแพทย์ก่อน ข้อที่สาม ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาการผ่าตัดนะคะ ควรงดรับประทานอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนผ่าตัดนะคะ เพราะอาจส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง โดยอาจไประงับฤทธิ์ยาสลบหรือยาตัวอื่นๆต่อสมองในช่วงที่กำลังผ่าตัดและหลังจากผ่าตัดได้ค่ะ ข้อที่สี่ สำหรับบางคนนะคะ ถ้าทานเสาวรสแล้วเนี่ยเกิดอาการข้างเคียงเช่น สับสน วิงเวียนศีรษะ กล้ามเนื้อทำงานผิดปกติ ระดับของความรู้สึกเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดหลอดเลือดอักเสบ อันนี้เราต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้องงดทานไปก่อน เพราะแสดงว่าเราอาจจะมีการแพ้เสาวรสขึ้นมา และถ้ามีอาการแพ้มากๆนะคะ พี่ปลาว่าก็ควรจะต้องไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจนและก็แน่นอนค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพสำคัญมากๆเลย ใครที่มีอาการกระดูกพรุน ข้อเสื่อม ปวดต้นคอ ปวดเข่า อู้ แล้วก็หลายอย่างที่เกี่ยวกับกระดูกและข้อ พี่ปลาอยากจะแนะนำนะคะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นนะคะ อุ้ยทานน่ะ เดี๋ยวพี่ปลาก็ต้องทานเหมือนกันนะคะ มันอย่างนี้เลยค่ะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ แล้วก็แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ